ให้นายรวยรวยหรือว่านายอยากไปเป็นนักร้องผมจะได้จองห้องอัดเอาไว้ หรือว่านายอยากไปเป็นตลกผมบอกหม่ำจ๊กมกมาดูตัวยังได้หรือว่านายอยากจะไปชกมวยผมจะให้เฮียเลี้ยงขึ้นไปมอบทองให้หรือว่านายอยากจะได้ทองผมบอกเวทีทองกิ๊กหม่ำก็ช่วยได้ให้นาย
นี่คือผลงานชุดแรกของเรานะครับบิลลี่อาสา
ชุดนี้ของบิลลี่อาสาผมเล่น music ด้วยนะครับ
จริงป่ะ เพลงอะไรเพลงอะไร
เนี่ยนายเคยรวยเนี่ย
ผมได้ดูโอ้ยมิวสิกวิดีโอดังมากเลยอู้ฉายตี 3นี่ทุกวันเลย
ไม่มี มีแต่กลางวันโรงบ่มดนตรีเขาทุ่มทุนจะตาย
แว่นคุณอันใหญ่แบบนี้วง
ฮะ
ฮะกันกะกันแดดพระอาทิตย์อย่างเดียวหรือเปล่า
หรือว่านายอยากจะไปเมืองนอกพี่จะคุยจะบอกให้เดี๋ยวไปก็ไปหรือว่านายอยากจะเป็นตลกให้หม่ำจ๊กมกมาดูตัว เฮ้ย เฮ้ยเหรอ
ไม่น่าเชื่อ
อุ้ยแว่นอาถรรพ์ นี่ใครใส่ปั๊บ
โอ้นี่แว่นอาถรรพ์เหรอตายด้วยแว่นลุงพุทธ
ใครใส่ปั๊บ
ให้เมื่อกี้คุยเรื่องอะไรนะ
ฮะ
รู้คนบ้าอะไร
คุยเรื่องอะไรคุณ
ฮะ
ถ้าสมมติว่าก็อดซิลล่ามาทำลายโลกนี้พังพินาศย่อยยับหมดเลยเราจะสร้างโลกใหม่มาได้คุณคิดว่าคุณจะทำอะไรกับมันดี
สร้างโลกใหม่ฮะ
เราต้องบุกเบิกแล้ว
ต้องให้คุณหม่ำเป็นนายก
เป็นเผา นี่เหรอโอ้ย
มันจะเรียกยากที่นายกหม่ำ
ไม่เขาเรียกคุณเพชรไทย
ท่านนายกเพชรไทยวงคำเหลาอย่างนั้น
ทำไมคุณคิดว่าเขาดีไง
ผมคิดว่าเขาจะแบบสร้างสรรค์การเมืองรูปแบบใหม่
นี่เหรอ
คนนี้
คงเฮฮาหน่อยนะแต่จริงๆคุณหม่ำเป็นคนซีเรียสมากเลยนะ
ฮะ จริงป่ะ
ไปดูหน้าสิ
จริงจังเขาเป็นคนจริงจังไหม
ใช่ขนาดเรื่องแดนเซอร์ยังมาล้อกันไม่ได้เลย
โอ้ยไม่ได้แดนเซอร์
ไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเพราะว่าเมียเขาสวยกว่าแดนเซอร์เยอะ
นี่ <coughs> เดี๋ยวมาคุยเรื่องลงบทดนตรีครั้งหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าเพิ่งทำมาชุดแรกแล้วชุดสอง เบอร์สองจะมีอีกไหม
มีครับกำลังเตรียมอยู่
เตรียมอยู่ใช่ไหมครับเป็นผู้หญิง
ครับ
เป็นคุณอีกไหม
ผู้ชายครับ
เป็นผู้หญิงครับ
ผู้หญิงครับ
อ๋อน้องอีกคนหนึ่ง
ครับ
โอเคประจำที่เลยครับวันนี้ผู้แข่งขันท่านแรกเลยครับคุณบิลลี่โอแกนบิลลี่อาสา นู่นอันนู้นเอ็นเซนเจลหน่อยเอ็นเซนเจล ประจำที่ไว้
บิลลี่อาสา
ผู้แข่งขันท่านที่สองครับวันนี้สาวสวย
สาวที่ไหนหรอ
สาวแล้วโอ้ยคนนี้สาวคุณนกสินใจเปล่งพานิชครับ
นกบวกนกเป็นนกบวกนก นกบวกนกเป็นนกอะไร นกบวกนกเป็นนกใช่ไหม นกบวกฉัตรชัยเป็นอะไรต้องคอยดู
วันนี้คุณต้องสินใจนะครับให้เกียรติมาร่วมรายการ
รอจนเมื่อยแล้วรายการ 3 ชั่วโมงเหรอ
เมื่อยอะไรใช่ไหม เมื่อกี้ไม่ได้ดู
ความสามารถส่วนตัว
โอ้ผมชอบ
ห้ามลอกเลียนแบบ
ความภูมิใจแย่ๆเนี่ยผมมีนะ
นี่ขนาดหางนะ ถ้าเจอขนนกฉัตรชัยแล้วจะสะอื้น ถ้าเจอขนนกของฉัตรชัยก็ดีสิเป็นนกบริสุทธิ์นกแห่งความรัก
ทำไมอะ
เอาให้รอด
แน่
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจใช่ไหม
เดี๋ยวโทรไปบอกทีนึงแล้วกัน
ตัว ตอนนี้พิธีกรโลกใบเล็กนะครับ
มีอยู่รายการเดียวอะ
สนุกเลยการนี้ผมชอบดู
จริงเหรอ
ดูประจำตอนเช้า
นี่พ่อแม่ลูกพากันไปเที่ยว ไปเรื่อยเลยตอน
ตอนเช้า
เช้ากี่โมง
เช้าเช้า
9 โมงกว่า
8 โมง
ไม่ถึง
แต่ผมตื่นผม
8 โมง
ตื่น9 โมง
ไม่ใช่ดูเสร็จก็9 โมงกว่าดูเสร็จอ่ะก็กินข้าวกินอะไรไง
น้องครับดีเราคุยกันจริงจังนิดนึงตายแล้วจะไปไหน
ตายแล้วไปไหน
ตายแล้วไปเอา
สวยไหมสินใจสวยไหม
สวยเทปหน่อยเทปหน่อยเทปหน่อยนี่ผมเป็นแฟนเขาเลยนะเนี่ย
เหรอ
คอหนังเลยนะ
เฮ้ยแฟนเขาชัดชัยผมจำได้หน้าตาไม่อย่างนี้หรอก
ไม่ใช่ผมเป็นแฟนหนังเขาแต่
เรื่องอะไร
นวลชวี ช่างมันฉันไม่แคร์
ที่โดน หน้าแหละช่างมึงสิ
พลอยทะเล
โอ้
โอ้โห
เล่นกับสรพงษ์ชาตรีใช่ไหม
เลือกดูนะเนี่ยเลือกดู
เนื้อพลอยทะเลแล้วอีกเรื่องหนึ่งคุณพี่อภิชาติเป็นทนายอ่ะเรื่องอะไรนะ
ก็นี่ไงนวลชวีไง
ไม่ใช่
อย่าเพราะมีชู้
อย่าเพิ่งมีชู้
เขาไม่ได้เป็นทนาย
ใครเป็นทนาย
นาตยา
นาตยาเนี่ย
คนละคนเลยอ่ะ
ใช่
คนละคนเลยวายไป
ผู้ชายกับผู้หญิง
จำไม่ได้มันไม่ได้ดูเว้ย อ่ะตอนนี้โลกใบเล็กแล้วก็ละครเรื่องอะไรนะละคร
บังเกิดเกล้า
บังเกิดเกล้าผมชอบมากเลยเล่นคมเหงผัว
ได้มาเวทีทองกี่ครั้งแล้ว
เพิ่งมาครั้งแรกค่ะจริง
จริงป่ะ
เสร็จเรา
หัวเราะทำไมวะเนี่ย อ้าวเข้าประจำที่เลยคุณนกสินใจเปล่งพานิชครับ
อยู่ก็ให้ไป
แม่เขายังสวยไม่ส่างเลย
วิ่งไม่ถูก
สวยไม่สั่งสวยไม่สั่ง
นะ หน้าเหมือนเดิมตลอดเลยตั้งแต่เล่นหนัง
เนี่ยหน้าเหมือนแฟนผมเลยนะ
เหรอ ใช่เหรอที่ว่าโดนปั้นจันทับมาเหรอ
ใช่สิ ใช่สิใครจะไม่สวยใครจะไม่สวยเหมือนแฟนคุณครับ
อย่าเล่นอย่างนี้สิตัน้
โถ่เอ ยโถ่แฟนผมมันสวยกว่าคุณเด็ก โมโห จะไปมีเรื่องกับเขา
โอ้ยมันยั่วนี่
โถ่เอ้ยจิโก
ไม่ใช่จิโก้มันอารมณ์มันเดือด แล้วขอโทษเขาแล้ว